สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะวันนี้ก็มาพบกับเราอีกเช่นเคยนะคะ Doctor Green นะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาแนะนำนะคะ เป็นเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัตินะคะ รุ่น V-Guard สิบ KVA หนึ่งหมื่น วัตต์ตัวนี้นะคะสำหรับใครที่กำลังมองหานะคะหม้อเพิ่มไฟราคาประหยัดราคาไม่แพงนะคะ และยังได้รับมาตรฐานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง หรือว่าจะเป็นมาตรฐาน ไอ เอส โอ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่ง และมาตรฐาน ซี อี นะคะ ปลอดภัยต่อผู้ใช้งานแน่นอนนะคะ ส่วนเรื่องคุณภาพเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะคะ เพราะว่าสินค้าของ Doctor Green นะคะ มาจากอินเดียแท้นะคะ แก้ไฟตกนะคะ วัตต์เต็มแอมป์เต็ม หม้อแปลงนะคะ ขดลวดขนาดใหญ่นะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาอยู่ตอนนี้นะคะ ก็แนะนำเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นรุ่นที่ยอดนิยมอยู่ในตอนนี้ด้วย แล้วเราก็กำลังจัดโปรโมชั่นนะคะ ราคาเพียง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ราคานี้เนี่ยก็คือรวมส่งนะคะ สามารถที่จะเก็บเงินปลายทางได้อีกด้วยนะคะ และที่สำคัญตัวนี้นะคะ สามารถรองรับไฟตกต่ำสุดได้ถึง หนึ่งร้อยสิบ โวลต์นะคะ แล้วก็ไฟเกินเนี่ยสามารถรองรับได้ถึง สองร้อยแปดสิบ โวลต์นะคะ ปรับและเพิ่มไฟอัตโนมัติ กำลังการจ่ายไฟจะอยู่ที่ สี่สิบห้า แอมป์นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะทำงานด้วยรีเลย์นะคะ ปรับไฟเร็ว เพิ่มไฟไวนะคะ ตัวเครื่องเนี่ยมีการ ตัดการทำงานนะคะ ทุกครั้งเมื่อมีอุณหภูมิสูงเกินไปนะคะ หรือว่าอุณหภูมิแรงดันไฟฟ้าต่ำเกินไปนะคะ หน้าจอเนี่ยก็จะขึ้นสัญลักษณ์ให้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสัญลักษณ์ เอช ไอ นะคะ High หรือว่าจะเป็น แอล โอ Low นั่นเองนะคะ สถานะทุกอย่างรวมถึงไฟเข้าและไฟออกนะคะ สามารถที่จะดูได้ผ่านทางหน้าจอเลยนะคะ มีหนึ่งหน้าจอเท่านั้น แต่ว่าแสดงสถานะได้ถึงสองสถานะด้วยกันนะคะ ตัวเครื่องของเราเนี่ยก็ยังพิเศษคือระบายความร้อนแบบเป็นธรรมชาตินะคะ ไม่มีเสียงดังรบกวนใจและไม่มีโหลดแฝงนะคะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นรีวิวนะคะ จากลูกค้าทางบ้านที่ส่งมานะคะ จะสามารถที่จะติดในบ้านก็ได้นะคะ หรือว่าติดกับเบเกอร์ใกล้ๆเบเกอร์เนี่ยอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็คือหนักมากนะคะ เพราะว่าหม้อแปลงของเขาเนี่ยขดลวดใหญ่นะคะ แล้วก็หม้อแปลงใหญ่อีกด้วยนะคะ ก็สำหรับในการดูแลเนี่ยก็คือสามารถติดตั้งไว้แบบให้ห่างจากที่ชื้นนะคะ ระวังแบบไม่ให้แมลงเนี่ยไปทำรังนะคะ ก็ดูแลง่ายนะคะ ใครที่สนใจก็สามารถที่จะทักเข้ามาสอบถามได้ทาง ไลน์ Doctor Green นะคะ ไอ ดี ไลน์ก็จะเป็น S I D R G R W E N หรือจะโทรมาก็ได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม แปด สอง สาม หก หก นะคะ หรือว่าเบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม แปด สอง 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 เก้า ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอฝากเป็นตัว V-Guard นะคะ สิบ KVA นะคะ ไว้ด้วยค่ะ ใครสนใจก็สามารถที่จะทักเข้ามาพูดคุยได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ